คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์ข้าพงหลายวางใจในความรักมั่นคงของพระองค์ จิตใจของพระองค์หลายเปรมปรีในความรอดของพระองค์ เหล่าธรรมิกชนร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าเพราะว่าพระองค์ทรงกระทำแก่ข้าพงหลายอย่างดี พระองค์ทรงสำแดงวิถีแห่งชีวิตแก่ข้าพงหลายต่อพระพักตร์ของพระองค์มีความชื่นบานอย่างเปี่ยมล้นในพระหัตถ์ขวาของพระองค์มีความเพลิดเพลินอยู่เป็นนิจและโดยการทรงเลือกของพระองค์ข้าพงหลายจึงได้เข้ามามีส่วนในพระราชกิจอัศจรรย์ของพระองค์ พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ทรงรักษาข้าพงหลายดังแก้วตาทรงซ่อนข้าพงหลายไว้ใต้ร่มปีกของพระองค์ เมื่อข้าพงหลายตื่นขึ้นในแต่ละวัน ข้าพงหลายต่างอิ่มเอิบใจด้วยพระลักษณะของพระองค์ผ่านการภาวนาพระคำของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับแผนงานของพระองค์ที่ทรงมีไว้สำหรับข้าพงหลายเพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่ทุกๆคนที่เชื่อวางใจในพระบุตรของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า นับวันเสียงร้องกล่าวโทษของเมืองต่างๆบนผืนแผ่นดินโลกนั้นก็ดังเหลือเกิน และบาปของพลเมืองแต่ละประเทศก็หนักมาก ต่างก็ดำเนินชีวิตในวิถีของความอธรรม มัวเมาลุ่มหลงอยู่ในการงานของเนื้อหนัง ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดภัยพิบัติต่างๆเป็นเหมือนดังไม้เรียวใหญ่ของพระเจ้าที่ฟาดลงมาเหนือบรรดาประชาชาติอยู่ในเวลานี้ ทั้งภัยจากสงครามการกันดารอาหารและโรคระบาด ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายขอเป็นตัวแทนสารภาพความผิดบาปของประชาชน ขอพระองค์ทรงโปรดระงับพระพิโรธของพระองค์ที่ทรงมีต่อคนในชนชาติของข้าพงหลายเพื่อเห็นแก่ความรักที่มั่นคงของพระองค์ ขอทรงเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงช่วยให้ข้าพงหลายพร้อมทั้งพี่น้องคนไทยทุกๆคนกลับสู่สภาพดีด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า มันเกินกำลังความสามารถของข้าพงหลายที่จะช่วยพี่น้องคนไทยหลุดพ้นจากอานุภาพของมารร้ายจริงๆยิ่งนับวันการดำเนินชีวิตของคนไทยในวิถีของความบาปนั้นได้ส่งกลิ่นเหม็นแห่งความตายซึ่งกำลังทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แม้แต่คนของพระเจ้าก็ได้หันใจไปประพฤติตามอย่างคนที่ไม่เชื่อ โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเมตตาประทานไฟแห่งการชำระจิตใจมาเหนือบรรดาเหล่าธรรมิกชนคนของพระองค์ ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยฟื้นฟูจิตวิญญาณของพี่น้องคริสเตียนไทยทุกๆคนให้กลับมาเข้มแข็งมีความกระตือรือร้นในฝ่ายวิญญาณและร่วมกันปฏิบัติรับใช้พระเจ้าด้วยความเชื่อด้วยความหวังใจ และเต็มล้นด้วยความรักที่สมบูรณ์ซึ่งปราศจากความกลัวในสิ่งใดๆเพราะทุกๆคนต่างเชื่อวางใจในการทรงสถิตของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน